<laughs> ครับวันนี้ก็มาออกกำลังกาย เหมือนเดิมที่ แม่ริมนะครับที่แม่ริม วันนี้อากาศดีครับท้องฟ้าสวยๆโปร่งไม่มีฝนแล้ว เมื่อวานมานี่เล่นได้สองสามรอบแต่ก็พอได้เหงื่อ มีฝน ฝนไล่ แต่วันนี้คิดว่าคงไม่มีหรอกฟ้า ฟ้าดีจัง อากาศดีๆครับที่แม่ริมเชียงใหม่ครับ ไทยแลนด์ <laughs> เพิ่งจะออกได้สองรอบ ก็คิดว่าวันนี้ คงจะได้เหงื่อเยอะ ขึ้น พอเราขึ้นไปบนบอร์ดก็บิดตัวซ้ายขวานะครับบิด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 มันก็จะได้ทุกสัดส่วนเลย พวกเด็กๆก็จะเล่นกันนู่น ไอ้เราก็เล่น เอาพอประมาณพอเราสามารถที่จะ บังคับบอร์ดได้ก็ ทีนี้เราก็ ออกกำลังได้เต็มที่บิดท่าทางบิด บิดแขนบิดขาบิดไหล่บิดลำตัวบิดเอวได้หมดเลยครับได้ทุกสัดส่วน แล้วก็พอเราเหนื่อยมาปอดแล้วก็ทำงาน ฟอก เลือดออกซิเจน ไปหล่อเลี้ยงสมองหล่อเลี้ยงร่างกายเนาะดีดีครับดีมาก แต่ที่นี่เขาก็จะมันเป็นของค่ายทหารเนาะเขาก็จะ ก็ตามกฎระเบียบแหละ ต้องใส่แมสเวลาเวลาเราเล่น ผ่านไปมานะครับแต่ อันนี้มานั่งนี่ก็ถอด <laughs> เดี๋ยวก็จะไปต่อครับเดี๋ยวก็ไปเล่นต่อ เดี๋ยวก็ไปเล่นต่อละ โอเคครับ บ๊ายบาย <laughs>